สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งหมูลูกหมูป่าครับผมอัปเดตลูกหมูป่าแล้วก็ชมบรรยากาศ อ่ารวมๆนะครับของหมูป่านะครับอยู่สวนไผ่ครับพี่น้องมื้อนี้ครับผม อยู่สวนไผ่อยู่คอก ฟาร์มหมูป่านะครับ ภาพรวมๆนะครับอัปเดตครับผม ตอนนี้ลูก อ่าหมูป่านะครับใหญ่แล้วเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง อันนี้เป็นแม่นะครับ แล้วก็ สิพาพี่น้องไปเบิ่งอ่าตอนเนี้ยลูกหมูป่านี่ออกอยู่ประมาณสองอ่าสามสี่แม่นะครับผมอยู่ ฝั่งพุ่น นำฝั่งอยู่อันหม่องพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดคอกนะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ออกลูกใหม่เลยครับประมาณ สามสี่ มื้อนะครับ ตาฮักแห้งครับมีฮอด สายพันธุ์แพนด้าก็มีพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับตอนนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อ่าลูกหมูที่ เพิ่นย่างออกหากินนะครับหาเล่นหากินอยู่ฝั่งพูนนะครับ กับบรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง นะครับ เป็นการปล่อยแบบ สำหรับลูกนี่ก็ปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะครับปล่อยแบบธรรมชาติออกหากินเองนะครับ บ่ได้ขัง ย่างไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้องครับผม กำลังเป็นตะแพง ลูกหมูป่านะครับผม เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อุ่นแล้ว เป็นจังได กำลังเป็นตาหักเป็นตาแพงนะครับ ซูมให้พี่น้องเบิ่ง มีแต่ตัวลายๆเนาะ ตอนนี้ก็ออกหากินหาเล่นครับพี่น้องตามประสาหมู น้อยนะครับเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็เข้าไปหานอนนะครับกินนมนอนแล้วพักผ่อน นั่นละตัวหนึ่งนั่นตัวดำนะครับเป็นอ้ายหมูตัวนั้น ออกไปหากินหากไผ่กิน อิหยังไปนะครับ ลืมบอกพิกัด นะครับ พิกัดก็อยู่บ้าน สามชัยนะครับอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นี่ เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้นำครับผม สำหรับ ผู้ใดอยาก เข้ามาชมคลิปหมูป่านะครับผม กดติดตามไว้นะครับ โอ้ยเบิ่งแน่คุณนะ พี่น้อง กำลังเป็นตะแพงครับมีตัวไล่ตัวดำนะครับ เอาบัดนี้ผมสิพาไปเบิ่ง ลูกหมูป่าที่ออกใหม่นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับผม หมูน้อยกำลังนอนหลับครับผม อันนี้เป็นตัวไล่ขาวแพนด้าน้อย อ๋อ นอนหลับพี่น้อง นี่เป็นแม่ นี่เป็นแม่พันธุ์ เพิ่นยังหวงลูกอยู่ครับผมลูกยังน้อยครับ ตัวนี้ได้อยู่ สามโตตัวนี้ได้ตัวหนึ่งครับตัวนี้ตัวนี้ก็ได้สามโต เดี๋ยวไปเบิ่งอีกของหนึ่ง อ่า อันนี้ใหญ่แล้วครับพี่น้อง อันนี้ได้ได้ได้จักมือแล้วนี่ประมาณ สิบกว่ามือแล้วบ่ใหญ่นี่ ประมาณสิบกว่ามือแล้วบ่นี่
ไม่รุ่นหมูตัวหอกหมู่บ้าน
เอาบ่ ออกมือว่านนี่ครับผม
อ๋อขึ้นบ้าน
ซ่อมแซม คอก หมูนะครับ ตอนนี้สำหรับผู้ใดอยากอ่า สนใจอยากเลี้ยงหมูป่านะครับผม ตอนนี้นะครับทางฟาร์มนะครับกับ อ่าลูกหมูกำลังออกนะครับ ประมาณ สามสี่ แม่เลยตอนนี้นะครับ อยากเบิ่งอยากได้อยากนั่นก็ อ่าทักกันเข้ามาเลยนะครับ
โทรมาปรึกษาสักก่อน
<laughs> โทรมาปรึกษาสก่อนก็ได้ เนาะ
คือไทยคือทางบุรีรัมย์ บุรีรัมย์โทรมาปรึกษาสักก่อน
เออปรึกษาก่อนเนาะปรึกษาอันพูดคุยกันก่อน นะครับพูดคุยกันก่อนปรึกษากันก่อน
แต่ก่อนหมูไข่หมูป่วย
อ่า
หมูขอดไม่ หาละคนหัดเลี้ยงเด้ มันคืออย่างเด้
ครับ
ผู้หัดเลี้ยงก็ต้องถาม ผู้เลี้ยงก่อนหมูตายบ่ตายคือกัน
อืม
เลี้ยงหน่อยก็ คันเลี้ยงหลายตายบ่เสียดาย คันเลี้ยงหน่อยละเบิดพร้อม
ครับ
เป็นลักษณะนั้น
เป็นจั่งซั้นเนาะ
หมูเถิกนี่เอาไว้ลักษณะนี้เอาไว้ต้องเอาไว้ใกล้หมูแม่นำ
ต้องต้อง
ถ้าตัวใด ติดสัตว์ เอาเพื่อมันถือกินมัน
อืม
ต้องสลับเรื่อยๆครับ
โอ้จั่งซั้นก็จั่งซั้นก็ คันผู้ใดมือใหม่หรือว่าจั่งใดก็ต้องโทรมาคุยปรึกษาก่อนคันผู้ใดอยากเลี้ยงเนาะ
แม่น แม่นได้บ่
จั่งซั้น อยากได้หรือว่าสนใจนะครับผมก็สิลงเบอร์โทรไว้ให้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับ อ่าผู้ใดอยาก สนใจอยากเอาไปเลี้ยงนะครับก็โทรมาปรึกษากันคุยกันก่อนก็ได้นะครับเนาะ นะครับ อ่าโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว ผมสิลงมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับอ่าลูกหมูป่าฝั่งพุ่นที่กำลังจะใหญ่นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม มื้อนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว